ไเราเลื่ากันเถอะโอ้ยเลือดสาดเลยวะนี่มึงอย่าบอกถูกไล่ออกจากบริษัทพ่อมึงอ่ะเฮ้ยผมไม่ทำางานเนี่ยมึงไม่ต้องเน้นหรอกอะไรอ่ะมีรา่ได้พันกได้พี่ไม่เจี่ยบเิสือมีอะไรอ่ะพี่ไม่จับนุมเด็กกไอวเคียชจิ๊บหายแล้วไงสองทีเผื่อมึงด้วย ลูกสามห้าเจ็ดนี่หว่าลูกนี้ซื้อมาจากร้านเฮียวคงหลังดีโอสยามจ้ะครับผมงกุญแจของผมเองครับลูกสามซื้อให้วันเกิดที่เดอะมอลล์ครับขับมาในหมู่บ้านนี่รู้ทางหรอฮะจะไปรู้ได้ไงง้ก็มาด้วยกันนะเฮ้ย ี่ไม่ได้แล้วเร่องใครไม่ได้เล่นสซอจ๋ายังไม่ตายลูกสาวเสริมเพิ่มไม่สวยนะครับลูกสาวพ่อของนี่เมียกูรู้แล้วว่อีกบอกหรอทำมาม่อ่ะ มามอบตัวฮะยายวันจ้นทร์ <c oughs> <c oughs> เอากุญแจป่ะอยากได้ก็มาเอาดิเฮ้ยรถจะไม่ล็อกนะจะจัดให้ครึ่งกัน,น,นเฮ้ยไอ้ออคุณโคตรภูมิใจกับมึงแหละมึงทำได้ไงวะ